สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าของวันศุกร์นะครับ เช้าของวันศุกร์ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 26 นะครับ ดูจากปฏิทินแล้วนะครับ ลืมชั่วขณะนะครับ เช้าของวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายน 2564 คริสตศักราช 2021 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 07:35 นาทีนะครับอ่ะออกกำลังกายทุกท่วงท่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าใดก็แล้วแต่ ท่าสุดท้ายของผมก็คือการเล่นลูกกลิ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าเบสิกหรือว่าจะเล่นลูกกลิ้งท่ายืนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นลูกกลิ้งนะครับ ผมอยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับ แสดงให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนทุกท่านดูว่าออกกำลังกายท่วงท่านี้ใครทำบ้างและทำแล้วมันดีต่อสุขภาพอย่างไรนะครับ ในส่วนตัวผมมันได้เหนื่อยนะครับ และก็ได้หน้าขาได้หน้าท้องเหมือนกันนะครับอ่ะผมใช้ท่าออกกำลังกายนี้ว่าชื่อว่าท่ากบตวัดดินนะครับลองดูนะครับ เราก็โค้งๆขึ้นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเหมือนกับหนังคนเล็กเทวดานะครับหมัดเทวดานะครับ ที่มันท่ากบนะครับ อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตวัดขาขึ้นสลับฟันฟานะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 50 ครั้ง ได้เหนื่อยเหมือนกันครับผม ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ออกกำลังกายในแต่ละท่วงท่าในแต่ละวันเป็นอย่างสม่ำเสมอ เป็นเรื่องที่ดีครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ